ข้างหลังโอ้นะครับ
ไปกกอกมาเนาะ ไปกกอกมาเรียบร้อยนะครับก็คือ <coughs> เอาของลงจากรถแต่ละคนแต่ละท่านไม่ว่าจะเป็น อ่างน้ำเป็นโอ่งน้ำเป็นไฟโซลาร์เซลล์ เป็นอุปกรณ์ของมาจากโรงเรียนโซลาร์พีเนาะ
ครับ
นะครับอย่างของลุงพันธุ์ก็เป็นโซลาร์เซลล์เนี่ย
อ๋อ
แล้วก็ เอาลงเป็นที่เรียบร้อย
ครับผม
หลังจากนั้นก็พากันเก็บต่างๆไม่ว่าจะเป็น นั่งร้านนะครับมาในรถของคุณลุง
โอ้
ก็พากันเก็บพากันอย่างต่างๆเราก็เก็บพื้นที่โดยรอบ
ครับ อ่า
นะครับประมาณนั้น
แล้วเราจะทำอะไรต่อครับลุงพันธุ์
สิ่งที่อยากทำต่อไปนี่คิดไปว่า คือ น้ำเอาเข้าห้องน้ำเนาะ
แม่
น้ำเอาเข้าห้องน้ำนี่
เราต้องต่อท่อนะเนี่ย
ต้องต่อท่อในระยะยาว
มัน
ใช่
คือข้อนั้นนะนี่นะขึ้นรถน้องอดิศรก็เอาไปแล้วเต็มโอ่งหนึ่งโอ่ง
ครับ อืม
น้ำใส
น้ำใส
เออน้ำใสน้ำอันนี้เลย
นะครับน้ำใสมาก
คือน้ำที่น้ำใสสะอาดนี่คือว่ามันจะบ่คันบ่อย่างนะบางคนก็จะแพ้น้ำที่มันเป็นน้ำสระน้ำอย่างมันก็จะเป็น
อืม
โอ้
ตุ่มเป็นคัน แต่เราอาบได้ไหมอาบได้อยู่แต่ว่าพูดถึงว่ามัน
แม่น ถ้าอาบยาวๆนี่ก็
แมนมันก็ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นก็เลยว่าเอาใส่ไปแล้วหนึ่งโอ่งแต่
อาจจะแพ้ได้
อืม
อยากทำเพิ่มอีกหนึ่งโอ่ง
อืม
ใช่
นะครับแต่ว่าโอ่งตัวนั้นโอ่งมังกรตัวนั้นอ่ะมันจะมีซีเมนต์มีอย่างเนี่ยมันต้องได้ล้างได้อย่างนะ
ครับ
ก็เลยว่าเขาจะเอาแบบไหน ถ้าไปล้างมันก็ต้องมันใช้เวลานอกจากเอาโอ่งมังกรมาใส่มาล้างอยู่พี่
ถูก
อ่ามันจากสีได้ล้างทำความสะอาดไปเลยเอาเสียมเอาอย่างล้างให้มันดีเพราะน้ำมันอยู่นี่
อืม
แม่
เสร็จจากนี้ก็เลยอีกข้อนึงก็คือ ในส่วนของขยะขยะห้องก็เพิ่งเก็บก่อนวันวันที่จะกลับกกอกเนาะ
อ่า
แต่ก็มีเพิ่มแล้วล่ะแต่ว่า
มันก็เพิ่มก็ใกล้จะเยอะแล้วนะเริ่มเยอะแล้ว
เออแต่ว่าการที่เราเก็บนี่เอ่อคือลักษณะแบบว่า อยากให้มันอย่างน้อยก็จักสองสามมื้อครั้งหนึงสินะ มันเป็นเศษอาหาร
อาทิตย์ละครั้ง
ถ้าอาทิตย์ละครั้งมันสิหึงนะ
มันซีมันซีหลายคนเนาะ
เอออาทิตย์นึงจะประมาณจักสองเทื่อไป สองหรือสามเทื่อตามปริมาณนั่นแหละ
ครับ
ก็คิดว่าประมาณนั้นนอกนั้นก็เก็บพื้นที่โดยรอบ
อืม
อืมซึ่งตอนนี้กับทางคุณลุงมันก็ได้ปรับ
ปรับพื้นที่เนาะ
ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ
ผมเห็นเพื่อนขับรถไถตั้งแต่เที่ยงแล้วเนี่ย
เนียน
ยังบ่ลงอยู่
อ่าแต่ว่าในส่วน
ใช่
ในส่วน ส่วนของรถไถปรับคือปรับหน้าดินปรับอย่างเนาะแต่ว่าในส่วนของขยะส่วนอย่างที่มันนั่นนี่เขาก็อยาก
ครับผม
อยากเก็บอยู่อยากพาพี่น้องเก็บพากันเก็บช่วยเห็ด
เดี๋ยวเราค่อย
คิดว่ามันคล้ายๆกับคือคิดเป็นว่าถ้ามันเป็นบ้านของเฮาสมมุติเนาะ
อืม
อืม
เออเราก็เห็นน้ำกระสะอาดหูสะอาดตาพี่น้องเพิ่นมากันนั่นอันนี้ยิ่งตอนนี้ก็พี่น้องเพิ่นก็มาดูมาอย่างแน่
ช่วยกันรักษาบ้านเนาะ เริ่มมาแล้วเด้
เออก็ประมาณนั้นล่ะ
ครับ
เราก็เลยมีความรู้สึกว่า ไม่ว่าเราจะมาถ่ายคลิปแล้วเรากลับบ้าน
อืม
อืม
หรือเราอาจจะนอนอยู่ที่นี่ หรือนะครับอาจจะไปไปมามา
อืม
ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็แล้วแต่ อันนี้ก็คือบ้านของเราที่ทำงานของเราสำนักงานของเรา ถ้าสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เรา
เดี๋ยวเดี๋ยว ถ่ายแนวใดเนี่ย
สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เราที่จะพอช่วยกันได้ก็อยากให้ ช่วยเหลือกันนะนะ
ครับ
ว่าต้องถือว่าโอ้ย ที่เนี่ยเป็นที่ของคุณลุงคุณป้าอยู่แล้ว
อืม
ครับ
เออไม่ใช่ว่าเรามาถ่ายแล้วเราไปเลยไม่สนใจต้องดูแลร่วมกันทุกอย่างที่เกี่ยวข้องไหน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินเรื่องขยะ
ครับ
เรื่อง เศษไม้เศษตอเรื่อง อะไรก็แล้วแต่ที่ดูแล้วมันสวยงามแล้วมันสบายใจถ้าเรายึดว่า
ครับ
คุณลุงคุณป้าลุงพลป้าแตนเป็นที่ตั้งเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าเราให้กำลังใจเพื่อน
อืม
เรา อยากช่วยเหลือเพื่อน ต่างฝ่ายต่างพึ่งพาอาศัย นะครับเฮานี่พากันมาอยู่ตรงนี้อันใดเบิ่งแล้วมันบ่เรียบร้อยเราก็ทำไปเลยมันต้องขึ้นอย่างไรแต่ถ้าจะอาศัยคนใดคนหนึ่ง หรือว่าลุงพันธุ์คนเดียวโอ้คนเดียวหรือว่าอดิศรคนเดียวหรือว่าใครก็แล้วแต่คนหนึ่งคนใดมันก็คงบ่ไหวหรอก
บ่ไหว
มันก็ต้องช่วยกัน เพราะว่าเพื่อนก็ให้เราได้มา
ต่างคนต่างหน้าที่เนาะ
แม้นกับแบบนั้นล่ะ
แบ่งแบ่งกันแต่ ทีมงานเรายูทูบเบอร์เราก็สุดยอดแล้วนะลุงพันธุ์
เออแต่ว่าทุกคนก็มีน้ำใจขอแค่ได้พูดได้คุยกัน
น้ำใจเรา อ่า
อืม
ก็พึบอยู่แล้วล่ะแต่ว่า
แป๊บเดียวเด้
สิ่งที่พูดไปเนี่ยคือหมายว่า อ่าเป็นการ ให้ความสำคัญ
ครับ
นะครับกับกับ กับ แนวคิดในการที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข
อืมบอกช่วย อ่าหมายความว่าก็ ร่วมด้วยช่วยกันวางแผนช่วยกันบอก
ครับผม
เอาไปใช้เราไปเลย
อ่ะ
คุณลุงมาเดินแล้ว
ว่าคุณลุงคุณเรียกนะครับนะ
ไปแล้วเอาเอาแล่นแล่นแล่น ไปแล้วผู้พัน นายพลเรียกตัวแล้วตอนนี้นะฮะ
ครับผมอ่ะมาดูน้องโอ้กันต่อนะฮะ
ไปแล้ว
ตอนนี้
ไปแล่นแล้วแล่นแล้ว
พวกเราก็ช่วยงานคุณลุงนะครับเป็นพัฒนาพื้นที่ไปด้วยกันนะครับ ทุกท่าน
ไป
ก็งานยังเหลืออีกเยอะนะครับ
ครับ
ในของการทำเสาเนาะ น้องโอ้ทำเสาตอหม้อเราก็ต้องอยู่ร่วมกันช่วยกัน
ก็ ช่วยกันครับแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะ
ช่วยกันให้มันเสร็จใช่นะครับ เหลืออีกตั้ง สามตอนะครับ
สามตอสามตอตอหนึ่งก็ใช้เวลาตอละวัน
สามตอ ใช่
ตีง่ายๆเลยตอละวัน
มากกว่าวันหนึ่งสี่วันถ้าพี่จำไม่ผิด
ไม่ได้ วันนั้นเราทำกี่วัน
คือสี่วันต่อต่อใหญ่นะอืม
สี่เลยเหรอ วันแรกเราอันนั้น
เทพื้น
วันสองอันนี้
แล้วก็ไถตะข่ายแล้วก็แล้วก็เราก็มัดลวดอีกวันหนึ่งแล้วก็เทอีกวันหนึ่ง
เออ
แล้วก็ทำข้างบนอีกเยอะประมาณสี่วันน่ะหนึ่งหลุมนะครับถ้าพี่จำไม่ผิดนะ
เยอะอยู่ เออ
ประมาณสี่วันยังเหลืองานที่เราต้องช่วยกันอีกเยอะ
ครับ
ถ้าทำองค์พ่อปู่เสร็จพื้นที่โดยรอบก็ต้องสวยงามด้วยมันก็ยังมีงานที่จะต้องประดับตกแต่งเนาะ
ใช่แล้ว ประดับตกแต่งงานละเอียดอีก
แต่เรามีคนมีความสามารถอยู่มีพี่พันธ์อยู่ในการตกแต่งสถานที่แต่ตอนนี้คืองานโครงสร้างมันต้องช่วยกันทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้จ้างบริษัทเนาะ
แม่นแล้ว
เราใช้กำลังแรงกายของยูทูบเบอร์
ครับ
อ่าที่มาทำคอนเทนต์คุณลุงคุณป้าเขาก็ได้งานด้วยได้คลิปด้วยนะครับช่วยงานด้วย
ได้งานได้คลิป
นะครับ
ไปไวๆ
ร่วมด้วยช่วยกัน
ร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ ตอนนี้พี่พันธ์ก็ไปช่วยงานคุณลุงนะคุณลุงเพิ่นเรียกนะครับ เพิ่นตอนนี้คุณลุงปรับ เกรดดินเนาะ ให้พื้นที่ที่มันอ่าเป็นตะปุ่มตะป่ำตอนที่หน้าฝนน้องโอ้น่าจะเห็นอยู่บริเวณ
มัน ครับ
คือรถวิ่งเข้าวิ่งออกแล้วมันดินมัน
เป็นบ่อ
มันเป็นมันมันเป็นอันตรายกับอ่ารถอ่าหรือมอเตอร์ไซค์เนาะในการเดินทาง
อืม
ตอนนี้เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว
เริ่มแล้ว
อ่ะเหลือที่เหลือก็การวางระบบเหมือน
ครับ
เหมือนพี่พานพูด ระบบน้ำระบบไฟ
ก็
ก็ช่วยกันขยะด้วย
อีกไม่นานก็ทุกอย่างก็คงเข้าที่เนาะ
ครับผม
ก็ใช้เวลานะครับเพราะว่าที่นี้มันเป็นที่
อืม
ก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนไปนะนี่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 คือผลงานที่ลุงไถ
ครับ ไป
ละเอียดยิบเลยนะทุกคนนะ
ยังไม่ครบแปดนาทีเราไปเดินไปดูใกล้ๆนะครับ ไปดูพื้นที่
ตอนนี้ทีมงาน กรมทางหลวงนะครับทุกคน ก็มาปรับ
ร่วมด้วยช่วยกันพัฒนา คุณลุงก็ปรับ พื้นที่ปรับดินปรับดอนนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อดิศรแฟมิลี่นุกกี้แฟมิลี่บ่าวซอนบ้านจะด้วยนะครับ ลาไปก่อน